เสร็จแล้วครับทุกคนดูอาการ <laughs> มันหลุด หลุดหลุดหลุด ความรุนแรง
Cosa fai?
สวัสดีจ้า สวัสดีสุกุสุกุน
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะจ๊ะมาเฮ็ดคลิปพอดี
Big Day.
ของขวัญวันเกิดอันพ่อเพิ่นซื้อให้เพิ่งมาฮอดพี่น้องเลยมาประมาณ3 มื้อแล้วจ้ะ ก็เลยจะมาเฮ็ดคลิปว่าอาการมันสิเป็นจังใด
Ah, ah.
เดี๋ยวหนูไปเอามาให้เบิ่งพี่น้องจ้าเดี๋ยวหนูจะไปขอ
Andiamo, andiamo.
ออกไปเอามาให้เบิ่งน้ออีโอเป็นโรเดนโตบ่เป็นไง นะบ่อยากอยู่รถคันบ่อยากอยู่ พี่น้องอยากอัน
Guarda, eh. Che va per far partire qua dentro, ti dai, devi farlo fuori.
ข้านเล่น โนไปกับสปอร์กู เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องอาการที่เป็นจังไดเนาะจ้าเดี๋ยวหนูไปหาแนวเปิดกัน
Guarda.
แป๊บนึงแป๊บนึง
Le fa mamma, guarda, Michi, guarda, eh. Oh, guarda. Oh, guarda.
มาเลยมาเลย
Oh, oh, cosa c'è? Brum brum, Michele.
นี่จ้ะพี่น้องของขวัญของพ่อเพิ่น
Sono anch'io. Hello.
แต้มแต้มแต้มถือข้างมาล่ะแป๊บนึงเด้อ
Che fa mamma?
ตีร่างกาย ยืดยืดทางนี้ เอานี่ตัดกันฮะเย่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 อย่ามาอย่ามาอย่ามาพี่นะลูกอย่ามาลูก Amore, ma vieni vicino. ตึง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  โอ้เสียงมอเตอร์ไซค์โอ้ย บึ้ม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  อ้าวดีเลยเร็วบนซีเปียเซอร์บ็อกซ์
Eh?
ตึ้งตึ้
Allora,
ง
cosa c'è? <laughs>
ตึ้ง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 
Che mi mandava dopo tua figlia che ti aiutava.
Arriva. Pochino pesante. หนักมากเลยจ้ะแป๊บนึงลูกสาวไม่อยู่
Come puoi montarla?
บึ้ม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 
Guarda, che
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง Si piace questo
Ma le ruote non ci sono?
มา มากอันนี้มากกองกระด้างพี่น้องจิ้มจิ้มจิ้ม
<laughs>
สวัสดีครับก่อนเอ้ยแป๊บนึงอ่านดู Salute.
Cavolo, l'Audi, eh? Oh, che bella macchinina! Cavolo!
จะได้รู้
Ma scusa, ma le gomme dove sono? Le gomme
ช่วยก่อนเอ้ย
E ora posso senza vai.
โอ้ยไม่มีล้อรถ มันแค่รั้วเตะ
<laughs>
ตึงตึงตึง โอ
Oh, che bello, Niki!
้ แป๊บนึงอันนี้ คืออะไร
Che bel regalo il tuo papà!
บึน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  Ti piace?
<laughs>
Vai senza luanza, va bene? Meglio.
Quanta roba! <laughs>
Mi raccomando, questo mamma ha fatto tutto, amore.
พี่น้องขอเวลาประกอบให้เพิ่นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จกันต่อ เสร็จแล้วครับทุกคนดูอาการ <laughs> มันหลุด หลุดหลุดหลุด ความรุนแรง
Vai.
กลับมาแล้วครับหลังพวงมาลัยหลุด
Devi andare fuori.
ใครน็อตว่าอันถือรูมันเนาะจ้ะ
Allora, Michele.
พูนผู้บังคับของเล่นพ่อ ของเล่นพ่อนะจ๊ะว่าเป็นของเล่นลูก ไปมูซิกามาเลยเปิดเพลงให้มันแน่เจียว ไปรับสาวไหม
Fuori, devi andare fuori, quando dita. Aprire la porta.
ไปละบ้านติปกาศาไอ้ป้าโกตังตัว
Vai, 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 apri la porta qua. Perché, guarda. Guarda, mamma, mamma.
เออไปรับสาวไปรับสาวแล้วครับ ผมจะออกไปรับสาวแล้วครับแม่แม่ bye bye ครับ bye bye ครับ ไปรับสาวแล้วครับ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง มันจะไปรับสาวไหนไอเยโตเยโต เอาเมียเปลี่ยนตีออตัวมอตัวตู้ตัว เอาคักแล้ว ต้นไม้
Andare fuori, fuori.
Andiamo davanti Paco.